สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนคลับลูกทุ่งเพลงหวาน เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้าศูนย์ ลำปลายมาศเรดิโอกับสโลแกนที่ว่าอุทยานนำน้ำมาศ พระธาตุเมนชัยยิ่งใหญ่ศาลเจ้าพ่อสิ่งทอผ้าพื้นบ้านอาหารเรื่องลือไกลมีชัยศูนย์สร้างงานจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ สิบสองนาฬิกาเวลาดีโดยมิตรใหม่เมืองย่าโม นะครับเช้านี้ได้มาอ่านะครับไลฟ์สดที่ นะครับปากทางเข้าโรงเรียนรวมมิตรวิทยานะครับ เดี๋ยวนะครับสิพาพี่พน้องไปเบิงว่า นะครับโรงเรียนรวมมิตรวิทยานะครับ เป็นโรงเรียนที่เรียกว่า อ่านะครับระดับ ประถม มีนักเรียนเกือบห้าร้อยคนนะครับ ช่วงนี้ก็ไลฟ์สดนะครับมาตามถนน อ่านะครับ ถนนสายลำปลายมาศ เข้าศรีชวาเข้าผไทรินทร์นะครับเข้าบ้านสำโรงไป หลายหมู่นะครับสำโรงก็มีหลายหมู่ มีสี่หมู่ หมู่สิบ อันนะครับหมู่สองหมู่สิบสอง แล้วก็ หมู่สิบหมู่สิบห้า หลายหมู่นะครับ โรงเรียนก็ หลายหมู่บ้าน ศรีชวา สี่ห้าหลายหมู่บ้านที่มาเรียนที่ โรงเรียนรวมมิตรวิทยานะครับช่วงนี้ ถ่ายถนนก่อน <laughs> ถนนสวยงามพี่น้องถนนสวยงามมาก ดูสิครับ ก็ เส้นจราจร สวยงาม สวยมากครับตอนนี้ ก็เดินตาม ไปตามถนน นะครับตามเส้นจราจรก็จะมี อันนะครับเส้นจราจรแล้วก็ step by step step by step นะครับ สวยงาม เดี๋ยวไปดูไปชมนะครับ ถนนสาย อ่านะครับ ศรีชวาเข้าผไทรินทร์ สวยงามมากครับช่วงนี้ถ่ายมา เรื่อยๆนะครับเด็กนักเรียนก็ ไปโรงเรียนกัน เข้าโรงเรียนกันไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ถนนโล่ง รถก็โล่ง <laughs> ก็ถ่ายมาเรื่อยๆให้ นะครับให้พี่น้องได้ดูได้ชม ประทับใจนะครับประทับใจถนนหนทาง สวยจริงๆ เส้นจราจร ขั้นบันไดเขาเรียกอะไรในขั้นบันได <laughs> หรือ step by step นะครับต้องถาม ท่านผอ.วรวิทย์นะครับบุญหนักผอ.ที่น่ารัก นะครับพูดจา อ่อนหวานอ่อนน้อมถ่อมตน โดยเฉพาะนะครับอาจารย์จุลพล ท่านก็จะเกษียณปีหน้าแล้ว <laughs> ผอ.ก็บอกว่าจะเกษียณเช่นเดียวกัน เดี๋ยวจะไปเป็น นายกองค์การบริหารส่วนตำบลผไทรินทร์ท่านว่างั้น <laughs> นะครับผอ.วรวิทย์ บุญหนัก คุณครู จุลพล นะครับ ก็ จะเกษียณเช่นเดียวกัน นะครับท่านเป็นผู้ professional <laughs> professional ครูผู้ชำนาญการนะครับ ของโรงเรียนรวมมิตรวิทยานะครับ ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้ประตูแรกนะครับประตูแรกก็เป็นประตู เข้าโรงเรียนนะครับเป็นประตูแรก เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ โรงเรียน รวมมิตรวิทยานี่ครับปากทางเข้าโรงเรียนประตูแรก เด็กนักเรียนกำลัง ทำความสะอาดหรือว่า sweep the floor sweep the floor นะครับ ทำความสะอาดพื้นถนน คอนกรีตนะครับ สวยงาม น่า รักทีเดียวนะครับ โรงเรียน ประจำตำบลต้นแบบรุ่นที่หนึ่ง โรงเรียนรวมมิตรวิทยานะครับ ก็ มีนักเรียน นะครับประมาณเกือบห้าร้อย <laughs> ก็ไม่ได้รับข้อมูลจากท่านผอ.วันนี้มาถ่ายมีโอกาส ได้มาถ่ายมาชมโรงเรียนรวมมิตรวิทยา คนถ่ายนะครับก็เป็นศิษย์เก่า ของโรงเรียนรวมมิตรวิทยาเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่า สมัยก่อนโรงเรียนรวมมิตรวิทยาเป็นโรงเรียน ชื่อว่าสำโรงพิทยาคมนะครับ ก็มาเปลี่ยนเป็น โรงเรียนรวมมิตรวิทยามีหลายหมู่บ้าน ที่เข้ามาศึกษา โรงเรียนแห่งนี้นะครับ ถึง นะครับมสาม ท่านที่จบมสามแล้วก็ไป เรียนต่อที่โรงเรียนลำปลายมาศ นะครับเด็กนักเรียน ก็ไม่น้อยนะครับเกือบห้าร้อยคนหรือห้าร้อยกว่า ก็ไม่ได้ข้อมูลเพียงแต่พูด นะครับคร่าวๆนะครับ ตอนนี้ก็ถนนก็โล่งนะครับเด็กนักเรียนเข้าไป ในโรงเรียนบางส่วน ก็ มีอาคาร ของ อ่านะครับโรงเรียนรวมมิตรวิทยาหลายอาคาร คิดว่าคงจะถึงนะครับห้าอาคาร มีป หนึ่งถึงมสาม เด็กนักเรียนก็แต่งตัวนะครับสะอาดสวยงามนะครับช่วงนี้ ก็ เดินไปเรื่อยๆนะครับ สะออนนะครับสะออนถนนพี่น้อง <laughs> ถนนสวยงาม นะครับตีจราตีเส้นจราจรได้สวยงามก็มี นะครับขั้นบันไดหรือเขาเรียกอะไรนะครับ แถวโรงเรียนทุกโรงเรียนเขาจะตีเส้นอย่างนี้นะครับ
เจ็บ เจ้านักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ช่วงนี้ได้เวลาที่เราจะเข้าแถวเคารพธงชาติ
ตอนนี้ก็
ที่ ยี่สิบสอง
นะครับ
กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ
โรงเรียนก็ใกล้จะเข้าแถวเคารพธงชาติแล้ว
พวกเราก็ เก็บอุปกรณ์นะครับ
คุณครูก็
เตรียมเข้าแถวเคารพธงชาติต่อไป
ประชาสัมพันธ์ ให้เด็กนักเรียน ได้รับทราบนะครับ ว่าใกล้สองโมงใกล้จะเข้าแถวแต่ว่าช่วงนี้นักเรียนกำลัง เอ่อนะครับทำความสะอาดบางส่วน ตอนนี้ก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ เดินชมถนน <laughs> สวยงามมากนะครับปากทางเข้าโรงเรียน รวมมิตรวิทยานะครับจากบ้าน อ่านะครับศรีชวาเข้ามาประมาณ หนึ่งกิโลเมตรนะครับ
นะครับการเข้าแถว จะดูสวยงามนะครับนั่นคือความพร้อมเพรียงของพวกเรา
ช่วงนี้ก็
นะครับ ถาทุกคนมีความพร้อมเพรียงนะครับเข้าแถว
คุณครูจุลพล้นะครับ ได้ยินเสียง
พร้อมกันเลยเนี่ยนะครับดูแล้วจะเป็นระบบสวยงาม
คุ้นๆจำได้ เรียงคุณครูนะครับคุณครูอานะครับจุลพล
นะครับเหมือนอย่างกับป หกเนี่ยนะครับ วันนี้ป หก
อ่า
ถ้าคะแนนเต็มสิบนี้ได้เต็มเลยนะครับเนี่ยเขาบอกว่า
<laughs> ท่านเป็น ครู นะครับผู้ชำนาญงานหรือว่า
มีความพร้อมเพรียงเข้าแถวเป็นระเบียบพร้อมเพรียงแล้วก็นิ่งอย่างนี้นะครับ
professional <laughs> ก็มีโอกาสถ่าย
นักเรียนป สี่ ปห้า พอเราเดินด้วยความรวดเร็วนะครับ
นะครับ ถ่ายอยู่หน้าโรงเรียนครับไม่ได้เข้าไปครับ
ช่วงนี้มรสุม นะครับพัดผ่าน
ครับปีหน้านะครับ
ประเทศไทยเลยนะครับทั่วภูมิภาค
ปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
ทั่วทั้งประเทศไทยนั้นฝน
โรงเรียนรวมมิตรวิทยา
ยังตกอยู่
ก็จะ
นะครับโดยเฉพาะแถวบุรีรัมย์อีสานตอนใต้
หานะครับ
นะครับฝนก็จะ
จัดงาน
สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่นะครับ
ให้กับโรงเรียนครบรอบ
ดังนั้นก็พวกเรามี
สี่สิบเจ็ดปี
อุปกรณ์กันฝนนะครับเสื้อกันฝนก็ดีร่มก็ดีนะครับใส่กระเป๋ามานะครับ
โรงเรียนรวมมิตรวิทยา ครบรอบนะครับ ในวันที่
เวลากลับบ้านฝนตกเราจะได้ไม่เปียกนะครับฝากพวกเรา
สิบเอ็ด สิบสอง
มัธยม
สิบสาม
จัด แถว
ก็จะมี มรสพให้ท่านได้ชมนะครับ ครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปีโรงเรียนรวมมิตรวิทยามี หมอลำคณะ บอยสิริชัยใจเกินร้อยนะครับวันที่ สิบสอง นะครับเมษายนนะครับ สิบสอง เมษายนมกราคมหกหก วันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม วันที่ สิบสอง ชมมวยปะทะบอยสิริชัยใจเกินร้อย นะครับช่วงเทศกาลสงกรานต์ ตรงนี้ก็ นะครับเดินมาเรื่อยๆตามถนนสายโรงเรียน รวมมิตรวิทยาประตูที่สองใกล้ จะถึงแล้วนะครับ ดูป้ายนะครับ โรงเรียน
คิดให้หนูหน่อยดิโฆษณาหนูหน่อยดินี่
โรงเรียนรวมมิตรวิทยานะครับครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปี นะครับปีหน้าก็คงครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปีมีบอยสิริชัยใจเกินร้อย มีมวยวันที่ สิบสอง นะครับ สงกรานต์ ตอนนี้ก็เดินทางมาประตูที่สอง ของโรงเรียนรวมมิตรวิทยานะครับปิดอยู่ประตูนี้ปิดนะครับเป็นประตูที่สอง ออกจากบ้าน สำโรงมานะครับเป็นประตูที่สองของโรงเรียนรวมมิตรวิทยา ก็มีแม่ค้าขายของ หลายอย่าง นะครับแล้วก็ เด็กนักเรียนบางส่วนก็เข้า โรงเรียน นะครับเข้าไปในห้องนะครับเข้าเข้าไปในข้างในแล้วนะครับ ก็มี บางส่วนที่กำลังเอาลูกเอาหลานพาลูกพาหลานมานะครับหน้าประตูนี้ปิดอยู่นะครับหน้าโรงเรียน รวมมิตรวิทยานะครับไปดูป้าย ปากทางเข้าโรงเรียนรวมมิตรวิทยาประตูที่สอง ครับ เป็นไงบ้างครับสวยงาม <laughs> นะครับมาดู นี่ครับโรงเรียนดี โรงเรียนดีประจำตำบล ต้นแบบ รุ่นที่หนึ่ง อย่าลืมอย่าพลาดนะครับปีหน้าฟ้าใหม่โรงเรียนรวมมิตรวิทยา เฉลิมฉลอง นะครับครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปี ก็จะมีการทำบุญ ตักบาตรนะครับ สิบเอ็ด สิบสอง อ่านะครับสิบเอ็ด สิบสอง เมษาหกหกนะครับ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสองนะครับชมมวยนะครับสิบสอง สิบสอง เมษาหกหกชมมวย ชมนะครับบอยสิริชัยปะทะมวย สอดแจ้งวสันนะครับเอาช่วงนี้กันนะครับรายงานมาโดนแล้วพี่น้อง เดี๋ยว พี่น้องก็จะได้ อ่านนะครับ พี่น้องก็สิได้เห็น ภาพ ของโรงเรียนรวมมิตรวิทยาที่มิตรใหม่ในสวนอยู่ในขณะนี้นะครับก็ ขอขอบคุณพี่น้องที่เกียรติติดตามรับชมรับฟัง ลูกทุ่งเพลงหวานนะครับรายงานสดจากโรงเรียนรวมมิตรวิทยา ก็ได้รับความขอบคุณนะครับ จากมิตรใหม่เมืองย่าโมนะครับวันนี้ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญ ขอให้โชคดีโชคดีจงเป็นของพี่ของน้องสุขสุขคนเดี๋ยว นะครับเอาสำนีก้อนพี่น้อง <laughs> ลงถ่ายเป็นภาษาอีสานนะพี่น้องเนาะ กะเอาสำนีนะพี่น้องนะเพราะว่าอัน ไลฟ์สดมาโดนแล้ว <laughs> สิไปกับสิกลับผ่านก้อนนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าฟ้าไม่จังมาไล่อีกเท่านึงนะครับ ประทับใจถนนเป็นนะครับงามอีหลีพี่น้อง นะครับช่วงนี้ก็ ไล่ให้พี่น้องนะครับบสะอ่อนอย่างเราสะอ่อนถนนเพิ่น <laughs> หน้าโรงเรียนรวมมิตรวิทยา ครับ หน้าโรงเรียนรวมมิตรวิทยา ลูกทุ่งเพลงหวานในเบมเก้าแปดจุดห้าศูนย์นำคุณค่า สู่สังคมไทยเอกลักษณ์ชาติเอกลักษณ์ไทย คือสยามเมืองยิ้ม ยิ้มได้เมื่อภัยมา โดยมิตรใหม่ เมืองย่าโม รายงาน